สวัสดีครับผมโหรกรุงเก่า คลิปนี้ขอนำเสนอคำพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนมีนาคม สำหรับเดือนมีนาคมนี้ ดาวใหญ่ทั้งสี่ดวงมีทิศทางและแนวโน้มที่ดีที่จะให้คุณแก่เจ้าชะตา อีกทั้งดาวอังคารดาวราหูดาวเสาร์และดาวพฤหัสเป็นดาวปริวัติเกษตรซึ่งส่งผลดีด้านการเงินด้านการงานด้านโชคลาภและด้านคู่ครองความรักแก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมาก ทำให้ด้านตัวตนและจิตใจของเจ้าชะตาอยู่ในสภาวะที่มีความสุขสดใสเบิกบานและร่าเริงไปจนตลอดทั้งเดือน อีกทั้งดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีก็มีตำแหน่งดาวที่ดีและโคจรสถิตภพที่ดีมีแนวโน้มที่จะส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาเป็นอย่างมากสำหรับดาวต่างๆที่โคจรในจักรราศีตามดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนมีนาคมนี้จะส่งผลดีส่งผลร้ายอย่างไรต่อเจ้าชะตารับฟังได้ดังคำพยากรณ์ต่อไปนี้ครับ เรื่องแรกเป็นเรื่องของการเงิน ดาวแห่งการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพฤหัสโคจรสถิตภพอริมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวปริวัติเกษตรสลับเรือนสี่ราศี ส่งผลดีทำให้ระยะนี้ด้านการเงินของเจ้าชะตาตลอดทั้งเดือนอยู่ในสภาวะที่ดีสำหรับการลงทุนธุรกิจด้านการเงินและด้านการหาเงินระยะแรกอาจจะต้องใช้ความพยายามและเหน็ดเหนื่อยอยู่บ้างแต่ก็จะส่งผลสำเร็จให้สูงอย่างคุ้มค่าในภายหลัง ช่วงนี้จะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากรูปแบบของการซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะ และจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างไม่ขาด สร้างรายได้เกียรติยศเครดิตด้านการเงินเป็นอย่างมากระยะนี้ด้านการเงินอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างแต่ก็อยู่ในทิศทางที่ดีถ้าพื้นดวงเดิมดีก็มีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะจับเงินก้อนใหญ่พลิกชะตาชีวิตไปสู่ความมั่งคั่งได้อย่างไม่คาดคิด สำหรับการเสี่ยงโชคด้านการเงินจะประสบผลสำเร็จได้รับรางวัลใหญ่อย่างไม่คาดฝันว่าจะได้มาก่อนอีกทั้งจะมีรายได้ด้านการเงินที่มาจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการเป็นนายทุนด้านการเงินการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยการเป็นนายทุนนายหน้าจัดสรรที่ดินและรายได้ด้านการเงินที่มาจากด้านการค้าขายช่วงนี้จะลงทุนธุรกิจการเงินด้านใดก็มักจะประสบผลสำเร็จและมีโชคด้านการเงินอยู่เสมอๆทำให้มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้ง อีกทั้งยังจะมีโชคดีได้รับมรดกตกทอดด้านการเงินจากญาติพ่อแม่พี่น้องหรือมิตรสหายและหุ้นส่วนและคู่สัญญาเก่าๆสำหรับการลงทุนในธุรกิจด้านการเงินในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศจะประสบผลสำเร็จสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านการเงินเป็นอย่างมาก ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินโคจรสถิตภพอริอยู่ร่วมเรือนลัคนามีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคโยกกับดาวเสาร์เจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนพันธุเป็นคู่พระคู่โจรและโยกกับดาวอาทิตย์เจ้าเรือนกัมมะเป็นคู่มิตรอีกทั้งยังจตุโกณกับดาวอังคารที่เป็นดาวอุดมเกณฑ์และมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่สมพลและจตุโกณกับดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์จึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น ช่วงหลังวันที่ 14 มีนาคมไปจนตลอดทั้งเดือนดาวอาทิตย์ยกเข้าสู่ราศีมีนและวันที่ 15 มีนาคมดาวอังคารยกเข้าสู่ราศีกุมช่วงนี้ดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวปริวัติเกษตรสลับเรือนสามราศีส่งผลดีให้ด้านการเงินเป็นอย่างมากช่วงนี้จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองและมักมีโชคลาภด้านการเงินอยู่เสมอๆการริเริ่มสร้างผลงานด้านการเงินใหม่ๆก็มักจะประสบผลสำเร็จโดยมีบุตรบริวารญาติพ่อแม่พี่น้องคอยร่วมมือสนับสนุนด้านการหาเงินเป็นอย่างดีสำหรับด้านการเงินที่ได้มาจากการลงทุนเสี่ยงโชคด้านการเงินก็มักจะมีโชคได้มาอยู่อย่างตลอดอีกทั้งรายได้ด้านการเงินที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศก็ยังส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดสิ้นเดือนมีนาคม ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพฤหัสดาวแห่งการเงินมีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคและเป็นดาวปริวัติเกษตรโยกกับดาวอังคารเป็นคู่สมพล และโยกกับดาวศุกร์ที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชเป็นคู่โชคคู่ทรัพย์อีกทั้งดาวพฤหัสยังโยกกับดาวเสาร์และอยู่ร่วมเรือนลัคนาจึงส่งผลดีด้านการเงินดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในขั้นดีมากๆครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของการงานดาวแห่งการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวอาทิตย์ระยะวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 มีนาคมโคจรสถิตภพพันธุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรช่วงนี้ธุรกิจด้านการงานถ้าได้ร่วมหุ้นลงทุนกับหุ้นส่วนหลายๆคน หรือร่วมลงทุนกับญาติพ่อแม่พี่น้องจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งเครดิตด้านการงานจะมีเป็นอย่างมากสร้างความนิยมเชื่อถือให้แก่ผู้ที่อยู่รอบข้างและผู้คนทั่วไป ระยะนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำเป็นงานที่เกี่ยวกับด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะสำหรับธุรกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการเงินเช่นการออกเงินกู้หาดอกเบี้ยงานที่เกี่ยวกับการเป็นตัวแทนนายหน้าซื้อมาขายไปด้านอสังหาริมทรัพย์และงานที่เกี่ยวข้องกับด้านการขนส่งยานพาหนะทุกชนิดถ้าได้ทำธุรกิจการงานด้านนี้จะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีช่วงนี้ไม่ควรลงทุนทำธุรกิจการงานส่วนตัวควรทำงานให้ผู้อื่นเช่นทำงานประจำรับเหมารับจ้างรับราชการหรือการค้าขายทุกชนิดจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างสูงทั้งนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวเป็นประเกษตรอีกทั้งช่วงนี้ศัตรูคู่แข่งด้านการงานส่วนใหญ่จะกลับกลายมาเป็นมิตรและมักนำโชคลาภมาให้ทำให้มีโอกาสได้จับงานใหญ่ที่มีรายได้สูงอยู่อย่างบ่อยครั้งมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องจะให้การสนับสนุนช่วยเหลือด้านการงานเป็นอย่างดี ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรอยู่ร่วมเรือนดาวเสาร์เจ้าเรือนสหัชชะและเจ้าเรือนพันธุเป็นคู่ธาตุไฟคู่เสริมวาสนาบารมี และดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโยกกับดาวพฤหัสเจ้าเรือนแห่งการเงินที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวราชาโชคเป็นคู่มิตรและจตุโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น วันที่ 14 มีนาคมดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานยกเข้าสู่ราศีมีนมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชสถิตภพปุตตะช่วงนี้ด้านการงานจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมากกว่าครึ่งเดือนแรกจะมีงานเข้ามาให้ทำอยู่อย่างไม่ขาดด้านการงานจะมีเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงด้านการงานหรือเปลี่ยนอาชีพด้านการงานมักจะมีเกิดขึ้นแต่อยู่ในทิศทางที่ดีและมักจะมีโชคด้านการงานอยู่อย่างเสมอๆช่วงนี้จะมีการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์ด้านการงานกับคนหมู่มากและจะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดี สำหรับช่วงนี้ถ้าได้ลงทุนทำธุรกิจด้านการงานเป็นของตนเองจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างมากระยะนี้จะมีการบุกเบิกขยายงานหรือริเริ่มด้านการงานใหม่ๆโดยบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาจะนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ทันสมัยตามกระแสนิยมมาให้พัฒนาด้านการงานและจะประสบผลสำเร็จด้านการงานเป็นอย่างดี พ่อค้าแม่ค้าผู้ประกอบการค้าขายทุกชนิดด้านการค้าขายจะเจริญรุ่งเรืองจะมีการเปลี่ยนแปลงด้านการค้าขายโดยนำสินค้าใหม่ๆมาวางสู่ตลาดอีกทั้งจะมีการริเริ่มนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ตามกระแสนิยมเข้ามาประยุกต์ด้านการค้าขายเช่นนำเข้าส่งออกสินค้าทางออนไลน์และประสบผลสำเร็จได้รับความนิยมชมชอบจากผู้คนทั่วไปสร้างรายได้และผลประโยชน์ให้เป็นอย่างสูง สำหรับผู้ที่ทำงานประจำเช่นบริษัทห้างร้านโรงงานรับเหมารับจ้างรับราชการจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนชั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานสูงขึ้นและได้เงินเดือนเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมสำหรับการงานด้านต่างประเทศหรือการไปทำงานยังต่างประเทศถ้าได้ลงทุนหรือไปทำงานจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีอีกทั้งยังจะมีโชคดีได้รับมรดกตกทอดด้านการงานจากหุ้นส่วนหรือคู่สัญญาเก่าๆและนำมาพัฒนาจนประสบผลสำเร็จเจริญรุ่งเรืองสร้างผลประโยชน์และรายได้เป็นอย่างมากที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโคจรสถิตภพปุตตะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชอยู่ร่วมเรือนคู่ดาวพุธเป็นคู่ประชาสัมพันธ์และอยู่ร่วมเรือนดาวราหูและดาวเกตและตีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีด้านการงานดังกล่าวไว้เบื้องต้น ข้อควรระวังด้านการงานช่วงนี้จะมีงานเข้ามาให้ทำหลากหลายรูปแบบดังนั้นจึงควรควบคุมด้านการงานให้รัดกุมอย่าไว้ใจผู้ใหญ่และหุ้นส่วนบางคนให้มากนักอาจสร้างผลเสียหายด้านชื่อเสียงเกียรติยศและเครดิตบารมีด้านการงานให้เกิดขึ้นได้อย่างไม่คาดคิด ทั้งนี้เพราะดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานอยู่ร่วมเรือนดาวราหูเป็นคู่เสื่อมเกียรติและดาวอาทิตย์ดาวแห่งการงานโยกกับดาวมฤตยูเป็นคู่เสื่อมบารมีจึงอาจส่งผลเสียหายด้านการงานอย่างไม่คาดคิดให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าว สรุปด้านการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของคู่ครองความรักดาวแห่งความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวศุกร์ระยะวันที่1ถึงวันที่9มีนาคมโคจรสถิตภพสหัชชะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคระยะนี้ดาวแห่งความรักมีตำแหน่งดาวที่ดีและมีเกณฑ์ที่ดีสำหรับคนโสดมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักผู้ที่จะได้พบจะเป็นผู้ที่มีฐานะและหลักฐานดีทั้งความเป็นอยู่และอาชีพการงานเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถสูงในด้านใดด้านหนึ่งและมีบุคลิกแตกต่างจากผู้อื่นที่เห็นได้อย่างชัดเจน จะได้พบเจอกันอย่างไม่คาดคิดโดยมิตรสหายพี่น้องแนะนำให้ได้รู้จักเป็นผู้ที่มาจากต่างถิ่นต่างแดนหรือเป็นชาวต่างชาติแต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นอุดมด้วยโภคทรัพย์และตำแหน่งหน้าที่การงานและยังมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้ไปลงหลักปักฐานในต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านคู่ครองความรักจะมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันและดำเนินชีวิตรักไปอย่างราบรื่นอีกทั้งคู่ครองคนรักยังมักจะนำโชคลาภมาให้อยู่อย่างเสมอๆสำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักก็ยังพอมีอยู่บ้างทั้งนี้เพราะช่วงนี้เจ้าชะตาและคู่ครองคนรักมักจะได้ออกงานพบปะสังสรรค์กับเพื่อนฝูงมิตรสหายอยู่อย่างบ่อยครั้งได้พบเจอกับคนมากหน้าหลายตาปัญหาด้านความรักจึงมักจะมีเกิดขึ้น ดังนั้นหากเกิดปัญหาใดควรปรึกษาหารือทำความเข้าใจกันให้ดีอย่าหึงหวงหรือหวาดระแวงให้มากนักควรให้เกียรติซึ่งกันและกันและเพิ่มความเชื่อมั่นด้านความรักให้มากขึ้นกว่าเดิมชีวิตรักจึงจะดำเนินไปอย่างราบรื่น วันที่ 9 มีนาคมดาวศุกร์ดาวแห่งคู่ครองความรักยกเข้าสู่ราศีกุมโคจรสถิตภพพันธุมีตำแหน่งดาวเป็นดาวอุจจาวิราชสำหรับคนโสดช่วงนี้ดาวแห่งความรักมีตำแหน่งดาวที่ดีและมีเกณฑ์ที่ดีมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้พบรักอีกครั้งผู้ที่จะได้พบมักจะเป็นผู้ที่มีฐานะดีเป็นหลักเป็นฐานเป็นผู้ที่มีความรู้ดีและเป็นผู้ที่มีรักแท้และมีความซื่อสัตย์จริงใจ เป็นผู้ที่เคยใกล้ชิดกันมาก่อนโดยมิตรสหายญาติพ่อแม่พี่น้องแนะนำให้ได้รู้จักหรือญาติพ่อแม่ผู้ใหญ่หามาให้แต่งงานแล้วชีวิตรักจะดำเนินไปอย่างราบรื่นและใช้ชีวิตรักอยู่ร่วมกันจนแก่จนเฒ่า สำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักพอมีอยู่บ้างควรระวังอาจมีผู้ใหญ่บางคนคอยคิดกีดกันด้านความรักดังนั้นควรใช้ความอดทนต่อปัญหาด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นใช้สติและปัญญาพิจารณาอย่างรอบคอบก็จะผ่านปัญหาและอุปสรรคไปได้อย่างไม่ยากทั้งนี้เพราะดาวศุกร์ดาวแห่งความรักอยู่ร่วมเรือนกับดาวเสาร์เป็นคู่ศัตรูจึงอาจสร้างปัญหาด้านความรักให้เกิดขึ้นได้ดังกล่าวสำหรับผู้ที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วด้านความรักจะมีความซื่อสัตย์จริงใจต่อกันอย่างมั่นคงถาวรอีกทั้งโชคด้านความรักก็มักจะมีอยู่อย่างเสมอๆ ยามใดที่เกิดอุปสรรคและปัญหาด้านความรักก็มักจะมีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือไกล่เกลี่ยให้อยู่อย่างตลอดทำให้ชีวิตรักดำเนินไปอย่างราบรื่นสำหรับอุปสรรคและปัญหาด้านความรักพอมีอยู่บ้างเพราะอาจจะมีผู้ใหญ่บางคนเข้ามาวุ่นวายคิดแย่งชิงความรักดังนั้นควรปรับความเข้าใจกันให้ดีให้ความเชื่อมั่นด้านความรักเพิ่มมากขึ้นก็จะผ่านอุปสรรคและปัญหานี้ได้อย่างไม่ยากอีกทั้งระยะนี้สำหรับผู้ที่มีข้อพิพาทบาดหมางด้านความรักที่มีต่อกันมาก่อนช่วงนี้มีโอกาสอย่างสูงที่จะปรับความเข้าใจและกลับมาคืนดีกันและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งขึ้นมากกว่าเดิมสรุปด้านคู่ครองความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของโชคลาภดาวแห่งโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพุธระยะหลังวันที่3มีนาคมโคจรสถิตภพปุตตะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรส่งผลให้ที่มาแห่งโชคลาภตลอดเดือนนี้มักจะได้มาโดยผ่านผู้อื่นไม่ได้เกิดจากการใช้ความรู้ความสามารถของตนเองส่วนใหญ่ญาติพ่อแม่พี่น้องและมิตรสหายบุตรบริวารลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาคู่ครองคนรักและเพศตรงข้ามมักจะนำมาให้ ระยะช่วงเดือนนี้การเสี่ยงโชคด้านต่างๆมักจะประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีสำหรับผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคจากการซื้อลอตเตอรี่ควรให้บุตรบริวารหรือผู้อื่นซื้อให้อย่าซื้อหาด้วยตนเองมีโอกาสเป็นอย่างสูงที่จะได้รับรางวัลใหญ่สมปรารถนาอีกทั้งตลอดเดือนนี้มีเกณฑ์เป็นอย่างสูงที่จะได้รับมรดกพินัยกรรมหรือมรดกตกทอดทั้งด้านการเงินและด้านการงานสำหรับโชคลาภจากการลงทุนหรือการไปทำงานยังต่างถิ่นต่างแดนหรือต่างประเทศก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาสร้างรายได้และผลประโยชน์ด้านโชคลาภให้อยู่อย่างตลอดสำหรับโชคลาภใหญ่ที่เกิดจากการคบหาสมาคมติดต่อเจรจาประชาสัมพันธ์กับคนหมู่มากมักจะมีเกิดขึ้นอยู่อย่างบ่อยครั้งอีกทั้งช่วงเดือนนี้ยังจะมีโชคที่เกิดจากธุรกิจการงานหรือการเงินและโชคลาภด้านอสังหาริมทรัพย์บ้านที่ดินยานพาหนะอีกทั้งโชคลาภที่เกิดจากการริเริ่มสร้างผลงานใหม่ๆทั้งด้านธุรกิจการงานและด้านธุรกิจการเงินก็ยังคงส่งผลดีให้แก่เจ้าชะตาอยู่อย่างต่อเนื่องไปจนตลอดทั้งเดือน ที่เป็นเช่นนี้เพราะดาวพุธดาวแห่งโชคลาภโคจรสถิตภพอุตตะมีตำแหน่งดาวเป็นดาวประเกษตรโยกกับดาวอังคารที่เป็นดาวอุดมเกณฑ์และมีตำแหน่งดาวเป็นดาวมหาอุดเป็นคู่วาทะคู่วิชาการอีกทั้งยังโยกกับดาวศุกร์เจ้าเรือนปัตตนิและเจ้าเรือนวินาศที่มีตำแหน่งดาวเป็นดาวเทวีโชคเป็นคู่ธาตุคู่เสน่ห์และตรีโกณกับลัคนาจึงส่งผลดีทำให้เกิดโชคลาภใหญ่อยู่อย่างบ่อยครั้งดังกล่าวไว้เบื้องต้น สรุปด้านโชคลาภของชาวลัคนาราศีพิจิกตลอดเดือนมีนาคมนี้โดยภาพรวมจัดอยู่ในเกณฑ์ที่ดีครับ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องของทิศและตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตา ทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกคือ ทิศประจำตัวตนคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนบนทิศแห่งการเงินคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ตอนล่างฝั่งทะเลอันดามัน ทิศแห่งการงานคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนบนค่อนไปทางทิศเหนือ ทิศแห่งความเจริญรุ่งเรืองคือทิศเหนือ ทิศแห่งโชคลาภคือทิศตะวันตกเฉียงเหนือตอนล่างค่อนมาทางทิศตะวันตก สำหรับการคำนวณหาทิศทางจุดเริ่มต้นใช้จากที่อยู่อาศัยประจำในปัจจุบันเป็นจุดศูนย์กลางสังเกตหาทิศต่างๆให้ดีและเดินทางไปตามความประสงค์ในทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาดังกล่าวสำหรับทิศต่างๆที่กล่าวไว้นี้เอาไว้ใช้สำหรับการดำเนินชีวิตและประกอบกิจการต่างๆประจำวันเช่นจะเดินทางไปท่องเที่ยวไปประกอบธุรกิจด้านต่างๆหันหัวนอนไปทางทิศสิริมงคล เดินทางออกจากบ้านซื้อบ้านใหม่เลือกดูที่หันหน้าบ้านไปทางทิศสิริมงคล จอดรถหันหัวรถไปในทิศทางที่ดีโต๊ะทำงานตั้งโต๊ะหันหน้าไปทางทิศสิริมงคล ติดต่อธุรกิจเลือกเก้าอี้นั่งในทิศที่ดีทิศที่กล่าวไว้นี้เป็นทิศที่เป็นสิริมงคลเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นของชาวลัคนาราศีพิจิกครับสำหรับตัวเลขสิริมงคลเสริมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกคือ เลข3เลขประจำตัวตน เลข5เลขแห่งการเงินเลข1เลขแห่งการงานเลข4เลขแห่งโชคลาภเลข2เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองสำหรับตัวเลขเหล่านี้เอาไว้ใช้ในการสร้างเสริมดวงชะตาให้เกิดสิริมงคลแก่การดำเนินชีวิตประจำวันใช้ในการสวดมนต์กี่จบปักธูปบูชาพระกี่ดอกใช้กับเบอร์โทรศัพท์ทะเบียนรถบัตร ATM และกิจกรรมต่างๆที่มีตัวเลขเข้ามาเกี่ยวข้องให้มีตัวเลขเหล่านี้ปะปนอยู่บ้าง สำหรับการจุดธูปบูชาพระมีดังนี้ครับ เลข1เลขแห่งการงานปักธูป6ดอกบูชาพระพุทธรูปปางถวาย เลข5เลขแห่งการเงินปักธูป19ดอกบูชาพระพุทธรูปปางสมาธิเลข2เลขแห่งความเจริญรุ่งเรืองปักธูป15ดอกบูชาพระพุทธรูปปางห้ามญาติเลข4เลขแห่งโชคลาภปักธูป17ดอกบูชาพระพุทธรูปปางอุ้มบาทจะอธิษฐานขอพรสิ่งใดตามความประสงค์จะสร้างความเป็นสิริมงคลและเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้นครับท้ายสุดก่อนจบคลิปนี้ผมโหรกรุงเก่าขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงในสากลโลกจงดลบันดาลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญดำเนินชีวิตรักและครอบครัวอย่างราบรื่นให้พบแต่ความโชคดีในทุกๆด้านคิดสิ่งใดขอให้ได้ดังใจหวังรอดพ้นพยันตรายและสิ่งเลวร้ายทั้งปวงมีความสุขความเจริญตลอดปีนี้ครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับขอบคุณครับโชคดีตลอดปีนี้ครับสวัสดีครับ